อ่ะรีวิวกันข้างทางเลยครับ ระหว่างจอดพักรถเนาะ ไอ้นี่ผมใช้เองนะครับ ไม่ได้มีส่วนได้เสียจากทางแบรนด์นะครับ ผมมาอ่าผมใช้ดีจึงมาบอกต่อนะครับ เนี่ยไอแบรนด์กิติเนี่ยมันเป็นแบรนด์จากจีนนะครับ ที่แรกผมก็ไม่ได้เปิดอ่าไม่ได้เปิดใจใช้นะครับ แต่ทีนี้ผมก็เลยลองใช้ดูจากคำแนะนำของเจ้าของร้านที่ผมไปเปลี่ยนยาง นะครับ อาจจะเป็นยางออฟโรดนะครับ ดอกใหญ่หน่อยนะครับ ผมก็ไม่ได้ถามดูว่ามีดอกที่มันเป็นดอกเล็กไหมนะครับ แต่ว่า ผมว่าสายลุยเนี่ย ใส่ดอกตัวเนี้ยโอเคนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่ายางเส้นนี้นะครับ ผมเปลี่ยนมาทั้งทั้งสี่เส้นเลยนะยางยี่ห้อเนี้ยหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยบาทโคตรถูกเลยนะตกเส้นหนึ่งสามพันกว่าบาท นะครับ แล้วผมใช้มานะครับ เกินหนึ่งแสนโลแน่นอนนะครับอาอาจจะแตะแตะหนึ่งอ่าแสนสามแสนสี่นู่นแหละครับ เนาะเพราะว่าอ่าดูผมเปลี่ยนตั้งแต่อ่าต้นปี ยี่สิบสองมันมันผลิตสัปดาห์ที่สี่สิบเอ็ด อ่าปีสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็แสดงว่าปลายปี อ่ายี่สิบเอ็ดที่มันผลิตมาแล้วผมไม่เปลี่ยนวันที่สามสิบธันวา นะผมเปลี่ยนต้นปียี่สิบสองพอดีปีนี้ยี่สิบสามแล้ว นะก็ได้ปีกว่าแล้วนะครับกับยางชุดนี้นะ ดูดอกเหลือๆครับผมวิ่งมานะครับผมเป็นพ่อค้ารถเล่เนาะ อ่าใช้รถนี่เฉลี่ยเฉลี่ยสองเดือนต่อ หนึ่งหมื่น โล อ่าสามเดือนต่อ สองหมื่น โลโดยเฉลี่ยนะครับ เนาะ วิ่งมาปีกว่าๆนี่ก็ตกอยู่แสนสามแสนสี่อยู่แล้วแหละ นะผมว่าแต่แต่ประมาณแสนสามนะครับ แต่ยังไงก็แสนกิโลขึ้นอย่างแน่นอนนะครับใครที่กำลังจะเปลี่ยนยางนะครับฝากกิติเนี่ยไว้พิจารณานะครับผมว่าแบรนด์นี้เขาโอเคนะครับ อ่า ในเรื่องของ บวมหรือมันแตกเนี่ยผมยังไม่เจอนะ ผมเพิ่งเปลี่ยนชุดแรกเลยนะผมยังไม่เจอนะวิ่งมาปีกว่าแล้ว นะครับผมยังไม่เจอบวมไม่เจออ่าปัญหาเกี่ยวกับยางตัวนี้เลยนะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับที่ผมไปเหยียบ อ่าเหล็กขนาดขนาดนี้ได้ครับ ประมาณสักนิ้วกว่าๆมันขวางอย่างนี้เลยนะถ้าเป็นยางปกติทั่วไปไม่น่าจะปะอยู่นะครับผมก็เลยไปถามช่างดูช่างเขาบอกลองปะดูก่อนก็ได้เผื่อมันอยู่ว่างั้นนะครับผมก็เลยให้เขาปะดู ทุกวันนี้ใช้มาจาก ห้าหกเดือนแล้วนะยังไม่มีรอยซึมนะครับจากแผลที่ที่โดนอ่าเหล็กแบนๆอย่างเงี้ยเสียบอะเสียบมันเสียบเข้าไปอย่างนี้เลยครับแล้วมันก็ยาวอย่างนี้เลย นะผมก็ยังใช้ปกติอยู่นะผมก็ยังวิ่งปกติไม่แตกไม่บวมตรงที่เป็นแผลนะครับผมว่ายางตัวนี้ก็ น่าที่จะใช้อยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ของผมเป็น กิติสี่คูณสี่เลยนะครับเขาเขียนไว้นะอ่าถ้าเราล้างออกตัวนี้จะเป็น สีขาวที่สวยมากนะครับเป็นยาง เอ ที นะครับเจ็ดสิบนะของผมใช้เบอร์ อ่าสองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ดขอบสิบเจ็ดนะครับผมเป็นรถอ่าของตรงรุ่นเลยของ รีโวนะครับเป็นยางเบอร์ตรงรุ่นของรีโวเลย นะครับสามารถบรรทุกได้สูงสุด หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับก็ตกไปสี่ตันกว่านะครับสำหรับการใส่ไปบรรทุกนะครับตัวนี้โอเคนะครับใช้ได้ นะครับ เนี่ยมันผลิตปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเนี่ยก็จะเข้า สองสาม ปีละ มันก็โอเคอยู่นะครับ ผมใช้มาก็ปีกว่าๆละนะครับ ผมคิดว่าผมใช้ไปจนถึงสิ้นปีนี้ อ่า สิ้นปี ยี่สิบสาม เนี่ย พอขึ้นปี ยี่สิบสี่ ผมก็จะไปเปลี่ยนชุดใหม่อยู่เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าผมขับรถเล่เนาะ ผมต้องมั่นใจเกี่ยวกับระบบยางสักหน่อยนะครับ ก็อาจจะสองปีก็คงต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าน่าจะใช้ได้อีกเหลือๆครับ ดูสภาพยางแล้วนะครับ ดอกยางก็ยังนิ่มๆอยู่เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย ดอกยางนิ่มๆอยู่เลยนะครับ เนี่ย ยังไม่แข็งนะครับ ส่วนในเรื่องของเสียงนะครับ ก็พอรับได้นะครับ ไม่แรงมากนะครับ อ่า คิดว่าจะมีความเบากว่าแบรนด์อื่น หลายๆแบรนด์ด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่แรงมากนะครับ แต่ก็เสียงนี่จะแรงมาจากยางทั่วไปอยู่สักสักหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่แรงมาก ถ้าเป็นใส่รถอีซูผมบอกเลยว่าเสียงอาจจะเข้าน้อยกว่านะครับ เพราะว่าคันหนึ่งที่จอดอยู่บ้านเป็นรถรถอีซูนะครับ เสียงจากภายนอกเข้าไปในตัวรถเนี่ย จะเข้าไปน้อยกว่าของโตโยต้านะครับ ที่ผมใช้มาสองคันเนาะ ส่วนโตโยต้าคันนี้นะครับ เสียงอาจจะเข้าไปเยอะกว่าหน่อยนึงนะครับ เสียงล้อก็เลยอ่าอาจจะดังขึ้นหน่อยนะครับ แต่รับได้นะครับ ไม่ดังมากนะครับ รับได้เลยไม่ดังมากนะครับ ถ้าเป็นอีซูก็คงจะเบาไปกว่านี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกให้กับคนที่กำลังเปลี่ยนยางรถยนต์ในช่วงนี้อยู่นะครับ ยิ่งหน้าฝนจะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ยางเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในการวิ่งหน้าฝนนะครับ รวมถึงระบบเบรกด้วยก็ต้องเช็คดูให้เรียบร้อยนะครับ แต่ยางก็เป็นส่วนหลักเลยนะครับ ในการที่จะวิ่งถนนลื่นถนนเปียกนี้นะครับ ตัวนี้รีดน้ำโอเคนะครับ ผมวิ่งอ่าเวลาที่ฝนตกเงี้ยผมก็วิ่ง แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ผมก็โอเคนะ ผมมั่นใจนะครับสำหรับยางยี่ห้อนี้เบอร์นี้รุ่นนี้นะครับนะ ลองไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนถ้าเป็นยี่ห้อนี้แต่รุ่นอื่นนี่ผมยังไม่เคยลองนะฮะ เดี๋ยวจะต้องไปศึกษาดูสักหน่อยแต่ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยผ่านแล้วนะครับ ต้องขอบคุณพี่เจ้าของร้านมากเลยนะครับ ที่แนะนำยางชุดนี้มาให้นะครับ ผมโอเคเลยนะครับ ถูกด้วยตกเส้นหนึ่ง สามพันกว่าบาทนะครับ อ่าสี่เส้นผมเปลี่ยนวันนั้นนะครับ มีโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท สลับล้อฟรี ปะยางฟรีด้วยนะครับ อ่าโอเคฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับการรีวิวยางจากการใช้งานเองนะครับ ผมไม่มีส่วนได้เสียจากทางแบรนด์นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ Roaming Camp นะครับ จะไปนอนที่ไหนนะครับ จะไปทำอะไรมีอะไรมารีวิวเกี่ยวกับตัวรถนะครับ ผมเน้นใช้เองรีวิวเองนะครับ ถ้าเกี่ยวอ่าถ้าเกี่ยวกับตัวรถเนาะโอเคครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมติดตามกันไว้เด้อ ใครที่ใช้ยางแบบไหนแล้วมันทนก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันไว้ด้านหน้าคลิปด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ